เพิ่งตื่น เวรกรรมแท้ๆ ลำปางเดี๋ยวมาใหม่ อาจจะแบบสนุกแบบม่วนหลายสินะ <laughs> ไม่มีเงินไม่มีรถ <laughs> ไม่มีอะไรเลย วันนี้วันหยุด มาก็มาผิดวัน อากาศก็ร้อนมาก ผมเข้ามาในซอย โอ้โห งงไปหมดเลยตอนนี้จะได้กินไหมเนี่ย เดินเดินไปเที่ยวทุกที่อ่ะ มีคนเข้าสถานีรถไฟแค่ 2-3 คน คนเดียวอีกแล้ว เหงามากเลย ผมเดินทางมาที่ลำปาง จริงๆ เป้าหมายในการมาลำปางครั้งนี้คือการเที่ยวถนนคนเดิน วันนี้เราอยู่ที่ ในตัวเมืองลำปาง วันนี้ก็จะเป็นสไตล์ประมาณว่า ไม่มีเงิน เช่ารถ <laughs> ก็เลยต้องเดิน แล้วก็มาวันธรรมดา ก็เลยไม่ค่อยมีที่เที่ยวอีก โอ้ เวรกรรมแท้ๆ ถ้ามาลำปางมันต้องมาเสาร์อาทิตย์นะทุกคน เพราะว่ามันจะมีถนนคนเดินให้เราได้เที่ยว ผมดันมาวันจันทร์ทีนี้ เวรกรรม ก็เที่ยวเท่าที่เที่ยวได้เนาะ ยังไงก็ฝากดูหน่อยก็แล้วกัน ทนทนดู ทริปลำปางครั้งนี้ผมคงต้องโทษตัวเองก่อนที่ไม่ได้ศึกษาให้ดี เพราะวันที่ผมมาลำปางเป็นวันหยุดราชการตรงกับวันจันทร์ ซึ่งถนนคนเดินจะมีแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ ประสบการณ์การผิดพลาดครั้งนี้คงเป็นบทเรียนที่ผ่านเข้ามาให้ผมได้เรียนรู้ว่าการศึกษาการวางแผนก็จำเป็นที่ต้องทำเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด ผมได้เดินมาถึงสถานีรถไฟนครลำปาง โชคยังดีที่ยังมีสถานีรถไฟเปิดให้บริการอยู่ วันนี้วันหยุด มีคนเข้าสถานีรถไฟแค่ 2-3 คน อากาศก็ร้อนมาก มาก็มาผิดวัน มาวันจันทร์ซะงั้น แทนที่จะมาวันเสาร์วันอาทิตย์ พอได้แบบมีถนนคนเดินลำปางอะไรเงี้ย สถานีรถไฟนครลำปางเป็นสถานีรถไฟรุ่นแรกๆที่สร้างขึ้นในประเทศไทย และยังคงเหลืออยู่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งออกแบบโดยวิศวกรชาวเยอรมัน กิจกรรมหลักๆของสถานีรถไฟก็คือถ่ายรูป ตอนนี้ผม กำลังหาร้านลาบว่ะ ผมเข้ามาในซอย โอ้โห งงไปหมดเลยตอนนี้ จะได้กินไหมเนี่ย เดินเดินไปเที่ยวทุกที่อ่ะ ไม่มีเงิน ไม่มีรถ <laughs> ไม่มีอะไรเลย โอเค เราถึงร้านแล้วมาดูกัน ผมมาถึงแล้วนะ ดูดีเหงื่อแตกเลย <laughs> แต่ว่าผม มี น้ำเก๊กฮวยแล้วเดี๋ยว อย่าไป ชิวๆ คนเดียวอีกแล้ว เหงามากเลย กับข้าว เห็นปะ ชิมที่ลาบ หมูสุก เดี๋ยว เห็นปะ ลาบแต่ละที่มัน ไม่เหมือนกันนะเนาะ เป็นลาบอีสานมันก็จะแบบแซ่บๆแต่นี้มันจะเป็นแบบว่าเครื่องเทศแล้วก็ มี กระเทียมทอดโรยด้วย นี่เป็นต้ม น่ากินใช่ไหม อร่อย น้ำเหมือน ยังไงล่ะ ก็ไม่เหมือนอีสานนะเนาะ แต่ว่าอร่อยนะ เดี๋ยวลองมาชิม ย่างๆกันหน่อย ผมก็ไม่ค่อยรู้อ่ะมันคืออะไรผมก็สั่งมากินหิว เนาะ มือสั่นเลยตัวนี้ <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผมได้ไกด์นำเที่ยวแล้ว อ่ะทุกคนดูหน้า <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนไปเที่ยวเนาะ ก็เห็นตาม ที่เราต้องเห็น ผมได้เจอกับต่อที่ร้านลาบ ต่ออาสาพาผมไปเที่ยวรอบๆเมืองนครลำปางเท่าที่จะพาผมไปได้ ผมผิดหวังกับตัวเองที่ไม่ศึกษารายละเอียดการท่องเที่ยวให้ดี ผมตั้งใจจะอยู่ลำปางแค่วันเดียว ผมก็ออกเดินทางต่อ ลำปางยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่ยังรอให้ผมค้นพบ โอกาสหน้าผมจะกลับมาที่ลำปางแบบที่ดีกว่าเดิมแน่นอน
ผมมากับต่อเพิ่งรู้จักเพื่อนผมเอง เห็นหน้าปะ เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
นี่ต่อ
อย่างน้อยการมาเที่ยวลำปางรอบนี้ ถึงแม้จะไม่ได้เที่ยวตามที่ต้องการ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมได้คือการได้รู้จักเพื่อน ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้น ถือซะว่าการมาลำปางของผมก็ไม่ได้สูญเปล่าอะไรเลย
เพิ่งตื่น แต่ว่าผมติดใจภาคเหนือนะ โอเค ผมรู้สึกว่าคนภาคเหนือน่ารัก เดี๋ยวผมต้องลองไปสัมผัสคนอีสานดูบ้าง ดีไหม มันน่าจะแบบ อาจจะแบบสนุกแบบม่วนหลายสินะ <laughs> แต่ถ้า มันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเนาะทุกคน โอเค ทำไป จะดูก็ดู ไม่ดูก็ไม่เป็นไร เราก็ทำเล่นไปเล่นไปตามสไตล์เราแล้ว ผมก็ไม่เคยตัดต่อวิดีโอหรืออะไรหรอก ผมอยากทำ ผมดีกว่าผมนอนเล่นที่บ้าน นั่งเล่นเกมที่บ้าน เสียเวลา <coughs> ผมว่าเอา เวลาเล่นเกมเนี่ยเอามานั่งตัดต่อดีกว่า แต่ว่าถ้ามีคนดู เราก็ต้องยอมรับอะเนาะว่าคนดูด่าบ้าง <laughs> ไม่ด่าบ้าง หรืออาจจะมันคนมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีหลายประเภท ใช่ นั่นแหละ ทริปนี้ก็มาแล้วประมาณ 8 ถึง 8-9 วันประมาณนั้น ลำปางเดี๋ยวมาใหม่ ต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ มัดขึ้นเขาก่อน มาอุทยาน พออุทยานเสร็จลงมาเลย มาเดินถนนคนเดินลำปาง ผมมีเพื่อนอยู่ที่นี่แล้ว ได้เพื่อนเยอะมาก ไปทุกที่ต้องมีเพื่อนนะทุกคน ดูใจกันเอาเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เอาเป็นแบบว่าแจ้งเตือนทั้งหมดนะทุกคน ถ้ามีเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันก็ดีอะ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ก็ทุกคน <laughs> มาเพื่อนเราจะกลับแล้วนะ
โอเค
กลับขอนแก่นนะ
โอเคเดินทางปลอดภัยดียังไงถึงก็ทางโอเคครับ
ครับต่อได้ โอเค
เออเอาถึงแล้วข้างๆมา
ขอบคุณนะครับครับผม ครับผม ใช่พี่ประเทศไทยคือเปลี่ยนไปเยอะแล้วเนาะ เราก็ต้องระวังเขาก็ต้องระวังก็เอากลายเป็นว่าไม่ได้โบกรถสักที นี่แหละ